สบายดี
เนี่ย คือสบายดีแล้วบ่าวเสิร์ช
โอ้ บ่ได้เห็นกันตั้งนานแล้ว
เป็นหยังคือว่าสบายดีนะ เจ้ามาเลย เจ้าไล่จับอ่ะ
ไล่จับ
เจ้าไล่จับเอาตัว
ไล่จับ
เจ้าคิดว่า
ไล่หยอกมาเลยนะ
เจ้าคิดว่าตัวแลน
คิดว่าตัวแลน ตัวแลนมัน
คิดว่าตัวแลนแล้วเจ้าสิเอากลับมาอ่อมบ่ได้
จะไปอ่อม จะไปกลับไปกิน
อ่อมขั่วบ้านเฮาบ่โอ้ย
ขั่วผัดเผ็ด
แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ แซ่บกว่าดอก
คักแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บ่าวเสิร์ชแล้วกะเห็นไผก็คือกัน ข้อยเชื่อคนลาว 90% คิดว่าเป็นแลนมากรุงเทพแรกๆ บ่าวเสิร์ช
แม่น คือคล้ายๆ ตัวหยังเกาะ คล้ายๆ ตัวกับขี้โก้อะนะ
ขี้โก้ มาเบิ่งดู มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ มา มา
มันบ่คือตัวนั้นเลย
มาหยังคือว่าเป็นขี้โก้ เจ้าคิดจังได๋ เอ้า เจ้าคิดจังได๋
ขี้โก้อันนี้พี่น้อง
ขี้โก้บ่
มันจะแล่นขึ้นเอาไม้ค้อนตี
<laughs> ว้าย เจ้าคือว่าได้นั่นล่ะบ่าวเสิร์ช
ขึ้นต้นไม้แล้ว
คือว่าสิเอาไม้ค้อนตี ฮะ
อันนี้มัน อยู่ใกล้บ่ได้บ่นี่
ฮะ ได้ตัวบ่าวเสิร์ช อันนี้นะ อันนี้คือเป็นรูปปั้นนะบ่าวเสิร์ชนะ
เขาคือเอาเชือกกั้นไว้
เขาบ่ให้เฮาห้ามเขาไปจับ
อ๋อ
ห้ามจับนะบ่าวเสิร์ช อันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นที่เขาจะเอามาสถิตสถานเพื่อให้คนได้เบิ่งนะบ่าวเสิร์ชนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
อื้อหือ บ่าวเสิร์ชตกใจนะทุกคน
ตีเฮาบ่นี่
ฮะ
จะตีหลังเฮาตาย
บ่ บ่ นี่นะบ่าวเสิร์ชนะ อันนี้คือรูปปั้นตัวเงินตัวทอง
มันจะแล่นขึ้นเทิงต้นไม้เลยเอาไม้ค้อนตีดิ
แม่น
เอาไม้ตี เฮ็ดได้จังใด
งามบ่บ่าวเสิร์ช
เขาเฮ็ดจังใดนี่ เขาเฮ็ดได้จังใดนี่
ไม่ รูปหล่อเนาะ
เขาเอาหยังปั้น
อันนี้มันเป็นคล้ายๆ อย่างจะเป็นโลหะมั้งบ่าวเสิร์ชข้อยว่านะ
ปูนบ่
บ่ โลหะ
โอ้โห เบิ่งหางมันบ่คือหางเลย คือคล้ายหางงู
ฮะ
คล้ายๆ หลังงูนะ หลังงู
คล้ายๆ หลังงูบ่
เออ นี่หางมัน
มันก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานคือกันเนาะบ่าวเสิร์ช
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นว่า เขาบ้านเฮาเอิ้นหยัง เอิ้นแลนบ่ แม่นบ่ คือตัวแลนบ่
ตัวแลน
ตัวแลนมันเฮาบ่ ตัวจริงเจ้ามีแบบมาเบิ่งดูไป
ตัวจริง
พาพี่พาน้องไปเบิ่งดูตัวจริง
พูด พูด พูด
ไป
พูด พูด พูดน่ะ ขึ้นไปพูดเลย พูด พูดดิ พูด พูด พูด
เดี๋ยวๆ บ่าวเสิร์ชลอยน้ำแม่นบ่
อันนี้ตัวน้อย พูดตัวใหญ่
โกยๆ เอาบ่ ตอนแรกเจ้าคิดว่ามันเป็นโตหยังเอา
โอ้ ตอนแรกก็คิดว่าตัวนั่นน่ะ
ตัวหยัง
จระเข้ ตอนแรก
เจ้าเคยเห็นแข้แล้วบ่
เคย เคยเห็น
เคยเห็นจักเทื่อแล้ว เคยเห็นแข้
เคยเห็นเทื่อเดียว
เทื่อหนึ่ง
เทื่อเดียวตั้งแต่มาอยู่เมืองไทย
โดนยัง เคยเห็นโดนยัง
โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายเลยมื้อนี้เนาะ
ฮะ
นักท่องเที่ยวหลายมื้อนี้ คนไปพุ่นแล้ว มื้อนี้ก็บ่าวเสิร์ชก็ได้มากับบ่าวแนวนะ
โอ้โหไปเบิ่งไปเบิ่ง
มากับบ่าวแนวปลาไหลพี่น้อง
ไปเบิ่งตัวแลนดูบ่เสิร์ชตัวแลนดู
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามให้ทางช่องบ่าวเสิร์ชหรือว่าช่องบ่าวแนวปลาไหลพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำพี่น้อง บ่าวเสิร์ชก็ขาดแต่ผู้ติดตามตอนนี้ บ่าวเสิร์ชสิสู้ต่อไป สู้ตลอดชีวิตพี่น้องเอ้ย สู้จนถึงวันตายหมดเลยพี่น้อง
เฮ้ย บ่าวเสิร์ช ตัวแลน ตัวแลน
โอ้โห สบายดี บ่ได้เห็นกันโดนแล้ว สบายดี โอ้ สบายดี
เนี่ย คือสบายดีแล้วบ่าวเสิร์ช
โอ้ บ่ได้เห็นกันตั้งนานแล้ว
เป็นหยังคือว่าสบายดีน่ะ
โอ้
ฮะ
ฮะ
เป็นหยังเจ้าคือสบายดี
อันนี้คนดังนะ เห็นไหมนี่ ทักทายเรา
เอ้า บ่ดังจั่งใด๋ล่ะ รูปปั้นมาเด้น่ะ บ่าวเสิร์ช
คนดังนี่
รูปปั้นเพิ่นเด้น่ะ ที่เอาไว้ว่าหั่นน่ะ รูปปั้นเพิ่นเด้น่ะ
ดารา ดาราที่ว่าอันนั้นเลย
นั่นแหละยังว่า เป็นรูปปั้นเพิ่นนั่นน่ะ ที่เอามาสถิตสถานไว้ให้คนได้เบิ่ง
เบิ่งดูนี่ นี่คือนางเอกนี่ของ
เจ้าคิดว่าเป็นหยังเอาบ่าวเสิร์ชนะ ข้อยถามเจ้าในจากใจเจ้า มันแม่นตัวแลนบ้านเฮาบ่ ข้อยถามนี่ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่เป็นอะไรบ่าวเสิร์ช สิได้มีคานแบบนี้บ่
มันจะเหลือบ่ บ่เหลือ
พากันไล่เลยเนาะ
บ่รอด ไล่จับหางพาด <laughs> ต้นไม้
โอ้
จังได๋ก็ต้องเป็นอะ ของเป็นอาหารแน่ๆ เป็นแนวกิน
จังได๋ก็เสร็จแม่นบ่
บางคนก็จับไปอ่อมไปแกงอยู่บ้าน
ไปอ่อมไปแกง
เออ อ่อมใส่ผัก ใส่พวกหวายนะ อ่อมใส่หวาย หวายขมๆ อะ นี่แหละ
คือตัวนี้แม่นบ่
นี่แหละ ถ้านั่นก็บ่ต้องออกจากนี่เด้อ ถ้าบ่อยากโดน อะไรว่า ทำลาย หรือว่าโดนฆ่านะ บ่ต้องออกมาจากสวนนี้
อ๋อ
คิด ถ้าเป็นบ่าวเสิร์ชนะ บ่าวเสิร์ชสิบ่ออกมา สิบ่มีที่ FC แบบว่าพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งเฮานะ คล้ายๆ เฮาเป็นดารานี่แหละ อันนี้ก็ดาราเลยคนหนึ่งบ่นี่ ดาราบ่ได้นี่ อันนี้ แต่พระเอกนางเอกบ่ได้นี่ บอกไว้ก่อน มีคนมานั่งเบิ่งเต็มเบิ่ง บางทีก็มาขึ้นมากินนำ
เอา บ่าวเสิร์ชยืน ยืน ยืนอยู่นี่ และเจ้าคิดว่ามันเป็นตัวหยัง คิดว่ามันเป็นตัวเงินตัวแลนบ้านเฮาบ่
ทีแรกคิดว่าตัวแลนนะ
คิดว่าเป็นตัวแลนบ้านเฮา
มาถาม มาถามเขาเจ้าว่าตัวนั่น ตัวเงินตัวทอง
อย่าบอกนะ เจ้ามาเลย เจ้าไล่จับอ่ะ
ไล่จับ
เจ้าไล่จับเอาตัว
ไล่จับ
เจ้าคิดว่าตัว
ไล่หยอกมาเลยนะ
เจ้าคิดว่าตัวแลน
คิดว่าตัวแลน แต่ตัวแลนมัน
คิดว่าตัวแลนแล้วเจ้าสิเอากลับมาอ่อมมาเลย
เอาไปอ่อม ไปกลับไปกิน
อ่อมขั่วบ้านเฮาบ่โอ้ย
ขั่วผัดเผ็ด
แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ แซ่บกว่าดอก
คักแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บ่าวเสิร์ชแล้วก็เห็นไผก็คือกัน ข้อยเชื่อคนลาว 90% คิดว่าเป็นแลนมากรุงเทพฯ แรกๆ บ่าวเสิร์ช
แม่น
ก็บ่แตกต่างที่เจ้าจะคิดแบบนั้นนะ
ມາແລກໆຄິດວ່າຕົວແລນ. ໂອ້ ເຫັນຢູ່ບ່ອນທຳງານນະ. ຢ່າວ່າເຮົາໄລ່ຕີເອົາອະ.
ເຈົ້າໄລ່ຕີເອົາ?
ໄລ່ຕີ ຕີບໍ່ທັນ.
ຖ້າທັນຈະເຮັດຈັ່ງໃດກິນເນາະ?
ຖ້າທັນກໍ ຫວາຍ ກໍຫວານປາກແລ້ວເນາະ. <laughs> ຫວານປາກຫວານຄໍແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ
ມັນຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ມັນຄັກເນາະ.
ກະຄົນລາວເຮົາມັນເໝືອນປູກຝັງມາແລ້ວ ບ່າວເສີດ. ແມ່ນ ປູກຝັງມາ ມັນກາຍເປັນສັດທີ່ວ່າເຮົາສາມາດກິນໄດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາ ໂຕມັນຈະເປັນເກັດລຽບກວ່ານີ້.
ແມ່ນ.
ເກັດ ຄວາມແຕກຕ່າງກໍຈະຢູ່ວ່ານີ້ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາຢູ່ໃນປ່າ.
ຢູ່ໃນປ່າ.
ຢູ່ໃນປ່າເລິກ.
ຢູ່ໃນປ່າ ຢູ່ໃນແບບ ຢູ່ໃນແຄມນ້ຳເຊ ບາງທີ
ແມ່ນ.
ມັນກິນປາ ບາງທີເຂົາກໍໄລ່ຕີເອົາ ບາງທີກໍ
ແຕ່ວ່າຄວາມຄ້າຍເຄືອງກັນນີ້ ຢາກວ່າ 90% ທີ່ວ່າເໝືອນກັນເປະ.
ຄືກັນນະ ແບບ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ແມ່ນແລ່ນ.
ມາແລກເຈົ້າເຖິງລົງທຶນຂັ້ນວ່າໄລ່ຕີເອົາ. ປາດ ທຸກຄົນ ບ່າວເສີດ ຂ້ອຍເຫັນແຕ່ພວກໄອ້ ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຂ້ອຍເຫັນແຕ່ພວກພະມ້າເຂົາເຈົ້າ ພະມ້າຂະເໝນເຂົາເຈົ້າ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີທີ່ວ່າເວົ້າບຽດບຽນໄປ ເພາະວ່າເຫັນອີ່ຫຼີ ບ່າວແນວເຫັນເຂົາເຈົ້າໄລ່ຕີເອົາເດ້.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາມາຕາກແຫ້ງໄວ້ເຕັມແນ່ນະ ເຂົາເຈົ້າ. ແຕ່ວ່ານີ້ຍ້ອນໄປໃນສະໄໝທີ່ວ່າ ຕ້ອງເທ້າຄວາມວ່າຈັ່ງຊີ້ ຍ້ອນໄປໃນສະໄໝ 10 ປີທີ່ແລ້ວ ທີ່ບ່າວແນວເຄີຍເຫັນນະ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ມັນມີກົດໝາຍອອກມາຄຸ້ມຄອງ.
ແມ່ນ.
ບ່າວເສີດ
ດຽວນີ້ກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນໄດ໋.
ແຕ່ວ່າຖາມວ່າມັນກິນໄດ້ ມັນກິນໄດ້ເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ.
ກິນໄດ້.
ກິນໄດ້ ກິນໄດ້. ງູເຫຼືອມເດ້ບ່າວເສີດ ຢູ່ບ້ານເຮົາເສັດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ງູເຫຼືອມມັນບໍ່ເຫຼືອຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາເຫັນໂຕໃຫຍ່ເທົ່າໃດຍັງຄັກເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງບ້ານເຮົາ? ເອີ້ນງູຫຼາມບໍ່ ເອີ້ນຫຍັງ?
ງູເຫຼືອມນະ ງູຫຼາມ ແມ່ນບໍ່? ຄືກັນນະ ຄືກັນ
ຄືກັນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າເຫັນເຂົາເຈົ້າມັກເລີຍເດ້ ໂຕສ່ຳຂານີ້.
ຫວານປາກ.
ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດໄດ້ກິນບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເດ້ ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດເດ້ ບ່າວເສີດ. ເຈົ້າເຄີຍກິນບໍ່? ຂໍອະນຸຍາດຖາມແດ່ເດີ ບ່າວເສີດ.
ຢູ່ບ້ານນະເຄີຍ ແຕ່ຢູ່ນີ້ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເຄີຍກິນຕົວ ເຄີຍກິນໄອ້ງູບໍ່? ງູເຫຼືອມບໍ່? ເຄີຍກິນບໍ່?
ເຄີຍ ຢູ່ບ້ານ ແຕ່ຢູ່ກຸງເທບບໍ່ກິນ ເພາະວ່າສັດເພິ່ນອະນຸລັກ ເພິ່ນຫ້າມອະ ຫ້າມຂ້າສັດຂ້າຫຍັງ.
ຄັນຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ເຂົາຕົງກະແຕບໍ່ໄດ້ຫຍັງເນາະ ເກົາລົງກະລອກ. ແຕ່ຢູ່ໄທຄືວ່າກະລອກແລ່ນສວດໆຢູ່ສວນໃນຈະຕຸຈັກອະ.
ແມ່ນ ຢູ່ໄທ ແລ້ວກໍຢູ່ແຖວບ່າວເສີດທຳງານນະ ມັນວິ່ງຢູ່ບົນຫຼັງຄາເລີຍ
ກະລອກຫັ້ນນະ.
ບໍ່ເຮັດມັນ ເພາະວ່າຖືວ່າອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນຄືແບບຫຍັງເກາະ ມັນຮູ້ວ່າເຮົາມາເມືອງໄທ ເຮົາບໍ່ກິນ ເຮົາບໍ່ທຳລາຍມັນ. ບັດຢູ່ບ້ານນະ ເຮົາແຄ່ເຫັນມັນກໍຮູ້ແລ້ວວ່າເຮົາທຳລາຍມັນ. ມັນກໍແລ່ນໜີ ມັນແອບ.
ອັນນີ້ກະຈາກໃຈບ່າວເສີດນະທຸກຄົນນະ ທີ່ວ່າຢາກບອກທຸກຄົນວ່າຄຳແມ່ນຢູ່ບ້ານນີ້ກໍບໍ່ເຫຼືອເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ.
ບໍ່ເຫຼືອ.
ບໍ່ວ່າຈະເປັນ
ບໍ່ວ່າແຕ່ບ່າວເສີດນະ
ຕົວແລນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົວແລນ ກະລອກ ກະແຕ
ບໍ່ເຫຼືອ
ບໍ່ເຫຼືອໃຜຄືກັນເນາະ.
ບໍ່ເຫຼືອ.
ເອົາ ມື້ນີ້ກະບ່າວເສີດກໍໄດ້ມາເລົ່າສູ່ພີ່ໆນ້ອງໆຟັງເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ. ກະປະມານນີ້ເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ. ແມ່ນ. ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກະ
ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງບ່າວເສີດ Channel ແລ້ວກະຊ່ອງ ຊ່ອງບ່າວแนว พาลุย ພີ່ນ້ອງ ກໍຢ່າລືມຕິດตามเพิ่นนำພີ່ນ້ອງ.
ติดตามเป็นกำลังใจกันเนาะ ບ່າວເສີດเนาะ คลิปนี้บ่าวแนวกับบ่าวเสิร์ชกะขอจบไปเท่านี้ อยากมาเล่าเรื่องราวสู่ฟัง ความในใจของบ่าวเสิร์ชเนาะ บ่าวเสิร์ชเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮากะคงบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้
แม่น.
กะคงจะไปอยู่ในหม้อในแหกเรียบร้อย
สถานที่ตรงนี้ก็หาได้ยากในอยู่บ้านเฮาเด้ เอ้า
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ.